สำหรับการปลูกหมาก ตอนนี้ก็ได้เป็นหลุมที่สี่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทุกครั้งก็ต้องเอา ถุงพลาสติกออก ออกก่อน นะครับแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของราก แล้วก็เอาลงหลุมที่ ได้ มีปุ๋ยหมักของพอดอนะฮะ รองก้นไปแล้ว หลังจากนั้นก็เทปุ๋ยลงไป ที่เหลือนะฮะเป็นรอบๆโคนประมาณสักกิโลสองกิโล นะฮะ ก็ทำการฝังกลบ เอาเท้าเหยียบให้แน่นๆดินแน่นๆสักหน่อย ถ้าที่ดีก็เอา เหมือนเดิมเอาไม้มา ปักค้ำ กันลมกันต้นไม้มันโค่นเนี่ย ก็นี่คือเป็นการเสร็จกระบวนการในการปลูกหมาก